สวัสดีค่ะ นิตตี้ จากช่องนิตตี้จิตสัมผัส วันนี้ก็ออกมานั่งอยู่นอกบ้านกับบรรยากาศเย็นๆ เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เลยมีผ้าผูกคอหน่อย ก็เหมือนเดิมวันนี้จะมาเล่าเรื่องการสวดคาถามหาจักรพรรดิ จากประสบการณ์ที่ได้สัมผัสมาในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนค่ะ ก็ได้เห็นหลายอย่างที่มีประสบการณ์เข้ามา หลักๆเลยที่อยากจะแชร์ในวันนี้ก็เรื่องของการสวด คาถาจักรพรรดิยังไงให้สะเทือนถึงสามแดนโลกธาตุก็เป็นการสวดตามเวลาที่ทางวัดท่านมีการสวดค่ะ 6 โมงเช้าถึง 7 โมง 10 โมงเช้าถึง 11 โมง แล้วก็ 13.00 น.ถึง 14.00 น.แล้วก็ 15.30 น.ถึง 16.30 น.แล้วก็ 18.00 น.ถึง 19.00 น.เวลาที่สะดวก ของเราจะเป็นช่วงไหนก็ได้สำหรับเคสนี้ก็จะเป็นเคสของญาติผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งจากปกติสวดตอนกลางคืนตอน สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม ก็จะถามเพราะว่าท่านป่วยมานานแล้ว แล้วก็หาสาเหตุไม่เจอ อาการก็จะกินข้าวไม่ได้ ปวดขาปวดท้อง แล้วก็เป็นโรคที่แบบว่าพอไปหาหมอเนี่ยหมอจะแบบ รักษาไม่หายสักทีนึง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือกินข้าวไม่ได้เลยค่ะ กินข้าวลิ้นอะไรต่างๆเนี่ยคือจะไม่มีความรู้สึกเลย แล้วก็จนท่านปลงว่าคงจะต้องถึงเวลาที่จะต้องลาโลกนี้ไปแล้วท่านก็พูดมาลักษณะอย่างนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เอายาอะไรไปให้กินก็ไม่ดีขึ้น ยิ่งแย่ลงไป จนสุดท้ายเนี่ย ก็เลยถามหลวงปู่ว่า จะช่วยท่านยังไงดี จะได้หาวิธีการรักษาได้ถูกต้องค่ะ พอเราสวดมนต์ตอนกลางคืนเราถาม ก็ยังไม่รู้นะ ก็ยังไม่รู้ว่ายังไง พอวันนึงวันนั้นน่ะ วันที่จะรู้เรื่องจริงอ่ะ คือนึกยังไงไม่รู้ อยากเข้าไปสวดมนต์ ตอนบ่ายโมงเข้าไปเปิดไลฟ์สดใน YouTube ที่ทางท่านหลวงตามาค่ะ ท่านไลฟ์สดอยู่ เป็นช่วงนั้นเหมือนเป็นวันที่เปิดตาสว่างให้เราเห็น ญาติผู้ใหญ่ของเราท่านเนี้ย ท่านไม่ได้ป่วยธรรมดา ท่านป่วยเป็นเคสที่เหมือนมีคนทำร้าย คนคิดไม่ดีกับท่านค่ะ โดยการทำคุณไสยทำมนต์ดำใส่ โดยการจับ ดวงจิตวิญญาณของท่านเนี่ยไปกักขังไว้ในที่ที่นึงทำให้ท่านเนี่ยไม่ทานข้าวไม่ได้ ไม่มีอะไรให้กินเลยอย่างเงี้ย คือมีอาการท้องผูกมีอะไรไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรให้เข้าเลยนะ แล้วก็ท่านก็แนะนำวิธีการมาว่าให้ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แล้วก็ สำหรับตัวของเราเองเนี่ย ก็ได้สวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิเนี่ย นิมนต์หลวงปู่ดูขอบารมีรวมของท่านปรับพระภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรของญาติผู้ใหญ่ของเราท่านเนี่ยค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ดีขึ้นอาการดีขึ้นโดยลำดับเลย กินข้าวได้อะไรได้ทุกอย่างกลับมา ปกติตอนนี้ก็แฮปปี้จากที่ ปงว่าจะเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งจะเจอมา แล้วก็ได้ทำการสวดมนต์ไปจริงๆตามเวลาที่ทางวัดท่านมีการปฏิบัติแล้วถ้าไม่มีเวลาไม่ได้เข้าไปนั่งสวดก็ฟัง YouTube ได้แล้วก็ท่องในใจได้เช่นเดียวกันถ้าเราสวดตามเวลาแล้วเนี่ยเราเหมือนมีตาที่3ขึ้นมาเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ